สวัสดีค่ะ พบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนเริ่มเรียนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ เข้าไปตามกันได้ในเพจ Facebook นะคะครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะซี่มีคอร์สออกมา 2 คอร์สนะคะ ก็คืออย่างที่เคยบอกไปก็คือคอร์สเรียนพื้นฐานนะคะ ตั้งแต่คนที่เพิ่งเริ่มเรียนเลยนะคะ นับศูนย์ใหม่นะคะ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ ก็คือ คอร์สแต่งประโยคนะคะ ก็คือสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะ เป็นมือใหม่แล้วแบบว่ายังแต่งประโยคไม่คล่องนะคะซี่ก็จะ เขาเรียกว่าอะไรให้เรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะจากโครงสร้าง verbe ที่ซี่คัดมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็น verbe พื้นฐานที่จำเป็นต้องรู้นะคะ ตอนเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ จะทำให้เราแต่งประโยคได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้หลักนะคะ ก็ คัดสรรโครงสร้างมาให้แล้ว แล้วก็มีทั้งตัวอย่างนะคะ โอเค ถ้าสนใจไงติดต่อเข้ามาได้นะคะ โอเคอ่ะงั้นเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรื่องวันนี้นะคะคืออะไรก็คือ il y a ดูนะคะ il y a จุดจุดจุด แล้วก็ que จุดจุดจุดอันนี้คือเรื่องที่จะเรียนวันนี้นะคะอ่ะซี่เก็บไว้ก่อน โอเคนะคะ ก่อนที่อ่ะเดี๋ยว mark ไว้หน่อย ก่อนที่จะเรียนเรื่อง il y a บวกเวลาแล้วก็ que ตรงนี้นะคะ อ่ะโอเคไม่โฟกัสไม่เป็นไรอ่ะ ถ้าซี่ย้อนถามอันนี้ย้อนถามไปก่อนนะคะ ทวนก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเรื่องนี้นะคะ จะได้ไม่สลับกันนะคะ โดยปกติแล้วอ่ะ il y a ใช่ไหมคะ บวกเวลา จะแปลว่าอะไรคะ จะแปลว่าที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาแล้ว ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าซี่บอกว่า อะไรดี อาจจะบอกว่า je suis arrivé ใช่ไหมคะ il y a 3 heures นะคะ ก็คือฉันได้มาถึงเมื่อ 3 ชั่วโมงที่แล้ว ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ il y a บวกเวลาแปลว่าที่แล้วนะคะะอีกสักประโยคนึงหรืออาจจะบอกว่า อะไรดี j'ai pris ก็ได้อะj'ai pris le dîner นะคะ j'ai pris le dîner il y a une heure อ่ะ une heure ก็ได้นะคะ ก็คือฉันได้ทานอาหารเย็นนะคะ เมื่อ1ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ โอเค อันนี้คือเราเข้าใจการใช้ il y a บวกเวลาใช่ไหมคะ il y a บวกเวลาแปลว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ จบนะคะ ตรงนี้คือจบ il y a บวกเวลานะคะ แปลว่าที่ผ่านมาแล้วเราก็ใช้กับ temps ที่เป็นอดีตใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น passé récent หรือ passé composé นะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น temps ในอดีตนะคะอ่ะจบเรื่องนี้นะคะ จบเรื่องนี้ที่เดี๋ยวจะกลับไปคำว่า il y a que นะคะอ่ะ mark ไว้ อันนี้คือจบเรื่องนี้นะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาตรง il y a que แล้วนะคะ il y a que ตอนนี้ทุกคนจะต้องลืมไปเลยว่า il y a บวกเวลาแปลว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ ก็คืออันนี้จบเรื่องนี้อะแต่จะขึ้นเรื่องนี้ถ้า il y a แล้วบวกเวลาแล้วมี que นะคะ ความหมายจะไม่ได้แปลว่าที่ผ่านมาแล้วนะคะ แต่จะแปลว่าอะไรอะมาดู ก่อนที่จะอ่ะซี่เขียนตรงนี้แล้วกัน ก่อนที่จะเรียน il y a จุดจุดจุด นะคะ que อ่ะซี่บอกไว้ก่อนเลยว่าประโยคนี้ค่ะ il y a que ตรงนี้นะคะ เท่ากับคำว่า depuis นะคะ เท่ากับคำว่า depuis ใครที่ใช้ depuis เป็นนะคะ ก็จะง่ายละ เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะใช้เป็นนะคะ ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าเวลาเรามาอยู่ต่างประเทศใหม่ ๆ ใช่ไหมคะ เขาจะชอบถามว่า อยู่ที่นี่มากี่ปีละกี่เดือนแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราจะต้องพูดว่าฉันอยู่ที่นี่มา 2 เดือนแล้วมา 3 เดือนแล้วมา 4 เดือนแล้วอะไรเงี้ยถูกไหมคะนึกภาพออกใช่ไหมคะ ดังนั้นเซเลยบอกว่า depuis อ่ะน่าจะถูกใช้บ่อย แต่ถ้ายังใช้ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรอ่ะมาดูกัน กลับมาที่คำว่า depuis ก่อนนะคะ il y a que ยังละไว้อยู่นะคะ depuis อ่ะยกตัวอย่างเช่นซี่บอกว่า นี่ประโยคของ depuis นะคะ ยกตัวอย่างเช่นซี่บอกว่า je travaille เห็นชัดเนาะ je travaille à cette école depuis ก็ได้อะ depuis 5 ans จบ Je travaille à cette école depuis 5 ans ฉันทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้ depuis 5 ans ก็คือมา 5 ปีแล้ว หมายความว่าอะไรคะ ก็คือหมายความว่า ทำงานที่โรงเรียนเนี่ยมา 5 ปีละ ตอนนี้ก็ยังคงทำอยู่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของอดีตใช่ไหมคะ มาจนถึงปัจจุบัน อดีต มาจนถึงปัจจุบัน และเดี๋ยวยังคงดำเนินต่อไปใช่ไหมคะ แล้วถ้าสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหมคะ ใช้เป็น temps présent นะคะ เพราะว่าเหตุการณ์มันยังเกิดขึ้นอยู่ แม้มันจะย้อนไปในอดีต แต่มันก็กลับมาณปัจจุบันยังคงดำเนินอยู่นะคะ หรืออีกสักตัวอย่างหนึ่งอะ ที่บอกว่า เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็ได้อะสมมติมีคนถามอะไรเงี้ยชอบมีคนถามว่าอยู่ฝรั่งเศสมากี่ปีแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเราอาจจะบอกว่าje suis en France นะคะ je suis en France depuis อ่ะสมมติ depuis 5 mois ก็ได้ ก็คือฉันอยู่ที่ฝรั่งเศสมา 5 เดือนแล้วนะ ใช่ไหมคะอยู่มา 5 เดือนแล้วณปัจจุบันก็ยังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือการใช้ depuis ใช่ไหมคะ ก็คือ depuis เป็นการบอกเวลาใช่ไหมคะ ย้อนอดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะ และสังเกต temps ก็คือ temps ที่ใช้ก็คือ présent นะคะอ่ะทีนี้เราจะเข้า il y a que ละ <laughs> ใครที่ใช้ depuis เป็นนะคะ จะสามารถใช้ il y a ได้ ซี่จะเอาประโยคจากตรงนี้เลยนะคะ จะเอาประโยคจากตรงนี้เลยอ่ะยกตัวอย่างเช่น อ่ะเปลี่ยนปากกาละ จะเห็นไหมเอ่ยอยากจะเอาเทียบตรงนี้อ่ะเดี๋ยวซี่ขอไปเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ ไม่เป็นไรเนาะอ่ะวันนี้อาจจะดูลุงลังนิดนึง อ่ะที่เขียนตรงนี้ อันนี้คือ il y a que แล้วนะคะ Je travaille à cette école depuis 5 ans ใช่ไหมคะ เอาประโยคนี้เลย แต่ซี่เปลี่ยนไปใช้ il y a que นะคะ เปลี่ยนไปใช้ il y a que ก็ใส่ไปเลยว่า il y a เท่าไหร่คะil y a 5 ans ใช่ไหมคะ il y a 5 ans que ใช่ไหมคะ il y a จุดๆก็คือใส่เวลาแล้วก็ que เข้าไป il y a 5 ans que je travaille à cette école จบนะคะ ก็คือเราจะเห็นเดี๋ยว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 อ่ะไม่ใช่คนจะเอาสีนี้สิอ่ะ il y a 5 ans ใช่ไหมคะ il y a 5 ans que je travaille à cette école ความหมายเหมือนอันนี้ไหมคะ เหมือนกันเลยก็คือ เป็นเวลา 5 ปีแล้วนะ ที่ซึ่งฉันทำงานอยู่โรงเรียนแห่งนี้ ก็คือย้อนไป 5 ปีและณปัจจุบันยังคงเป็นอยู่นะคะ อันเนี้ยให้ระวังทำไม อันนี้คือเหตุผลว่าซี่จะต้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อน เพราะหลาย ๆ คนจะท่องจำมาตลอดว่า il y a บวกเวลาแปลว่าที่ผ่านมาแล้วที่ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวเจอตรงนี้ปุ๊บ il y a 5 ans ไม่ได้แปลว่า 5 ปีที่ผ่าน ไม่ได้ว่า 5 ปีที่แล้ว แต่นี่คือ 5 ปีที่ผ่านมานะคะเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะคะ ที่ฉันทำงานที่นี่ก็คือตอนนี้ก็คงยังทำอยู่ ดังนั้น il y a บวกเวลาแล้วถ้ามี que ก็พูดง่ายๆว่า il y a que เนี่ยค่ะ จะเท่ากับ depuis ก็กลับมาจำตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องกลับมาดูตรงนี้ เป็นหลักนะคะ ประเด็นแรกคือวิธีการเรียนก็คือ 1 เรียนเรื่องนี้ก่อน <laughs> งงไหมคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวซี่จะเขียนตรงนี้อยู่อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวขอมาตรงนี้ก่อนแป๊บนึงอ่ะขอตรงนี้รอบหนึ่ง <laughs> นะคะอ่ะขอตัวอย่างจากตรงนี้ด้วยนะคะ Je suis en France depuis 5 mois นะคะ ก็เขียนไปเลยว่า il y a 5 mois ใช่ไหมคะ il y a 5 mois que je suis en France ก็คือเป็นเวลา 5 เดือนแล้วนะที่ฉันอยู่ฝรั่งเศสนะคะ ก็คือ il y a นะคะ 5 mois แล้วก็ que ตรงนี้จบนะคะ ประเด็นก็คือใครใช้ depuis เป็นนะคะ ก็เอา il y a que ไปใช้ด้วยนะคะ ความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ทวนนิดนึง ถามว่าทำไมต้องบอกเรื่องนี้อย่างที่บอกวิธีการเรียนใช่ไหมคะ ทุกคนจะเรียนเรื่องนี้ก่อน อันนี้คือเรียนครั้งแรก il y a บวกเวลา แปลว่าที่ผ่านมาแล้ว พอเรียนเรื่องนี้เสร็จบางคนอาจจะได้เรียนเรื่อง depuis ต่อเป็นครั้งที่2ใช่ไหมคะ พอทุกคนรู้จัก depuis ละนะคะ ก็จบยังไม่พอใช้ depuis เป็นใช่ไหมคะมี il y a que ด้วยนะ และ il y a que เนี่ยเท่ากับ depuis นะ อย่างเงี้ยค่ะ จบถ้าเป็น step นะคะ ก็คือก่อนจะมาเข้าใจ il y a que ก็คือต้องรู้ก่อนว่า il y a บวกเวลาแปลว่าอะไร Depuis คืออะไร เสร็จปุ๊บพอมาเรียน il y a que ให้รู้ว่า il y a que เท่ากับ depuis และอย่าเอา il y a que ไปยุ่งกับตรงนี้เพราะไม่เกี่ยวแล้วนะคะ จบ ง่ายไหมเอ่ย การใช้ il y a que นะคะ ความจริง il y a que ก็มีเท่ากับอีกว่าใช้อะไรได้อีกใช้อะไรได้อีกแต่ซี่ยังไม่อยากพูดเยอะตรงนี้นะคะ อยากให้เข้าใจแค่คอนเซปต์ตรงนี้ก่อนว่าคืออะไรนะคะ โอเค หวังว่าจะชอบกันนะคะ ใช้ง่ายๆเนาะลองไปฝึกใช้กันดูนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ พูดไปแล้วตอนต้นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ